และความไร้เสถียรภาพทางการเมืองของมาเลเซียโดยเฉพาะตั้งแต่ที่มูฮิดิน ยัสซินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นบทบาทของสมเด็จพระราชาธิบดีหรือกษัตริย์ของมาเลเซียที่ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องบทบาททางการเมืองค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลเลาะห์ชาอามัดคือยังดีเปอร์ตวนอากงหรือเรียกกันย่อๆว่าอากงนะคะทรงขึ้นครองราชย์ในปี 2019 ขึ้นเป็นกษัตริย์ของมาเลเซีย สัปดาห์นี้สุลต่านอับดุลเลาะห์อาจจะได้ทรงทำหน้าที่ยุติความวุ่นวายทางการเมืองโดยแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และเท่ากับการใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งต่างจากกษัตริย์องค์ก่อนๆความวุ่นวายทางการเมืองในมาเลเซียระลอกล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2561 เมื่อดร.มหาเทโมฮัมหมัดเป็นนายกรัฐมนตรีนำพรรคร่วมฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้งเหนือพรรคอัมโน แต่ต่อมามีปัญหาเสียงไม่พอเพราะว่าพรรคการเมืองที่นำโดยมูยิดินลาออก ดร.มหาเททูลเกล้าถวายหนังสือลาออกแก่กษัตริย์เกิดความปั่นป่วนทางการเมืองสมเด็จพระราชาธิบดีจึงทรงแต่งตั้งมูยิดินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่รอให้สภาลงคะแนนเสียง ถึงแม้ภายหลังจะมีการนับคะแนนและมูยิดินได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งเล็กน้อย ที่ผ่านมาบทบาทของกษัตริย์มาเลเซียจะเป็นผู้นำในเชิงพิธีการเช่นเป็นประธานในการสาบานตนรับตำแหน่งรัฐมนตรี การแต่งตั้งมูยิดินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับการเมืองมาเลเซียและบทบาทของกษัตริย์ด้วยนะคะ นักกฎหมายด้านรัฐธรรมนูญในมาเลเซียระบุว่า แนวทางเช่นนี้ก็คือการขยายการใช้พระราชอำนาจในช่วงวิกฤต แต่อีกด้านหนึ่งอาจจะกำลังมีความกังวลว่าจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงอนาคตหรือไม่ มาเลเซียมีระบบที่เฉพาะค่ะมีสุลต่าน 9 พระองค์ที่จะทรงสลับกันขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ทุก 5 ปี ยังเปอร์ตวนอากงองค์ปัจจุบันจะทรงอยู่ในฐานะกษัตริย์ถึงปี 2567 และพระองค์จะตัดสินใจว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ